ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 สิงหาถึง 15 กันยา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีสิงห์อย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ <coughs> สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับตำแหน่งของดาวอาทิตย์หรือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยตอนนี้มันโคจรตกในเรือนของวินาศร่วมกับดาวพุธแล้วก็เล็งไปที่ดาวเสาร์นั่นแปลว่าในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือติดขัดติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนว่าไปไม่สุดหรือทำแล้วมันโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยมันดูห่างไกลกันมากเลยทีเดียวหรือตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเลื่อยเปื่อยไม่ค่อยกระฉับกระเฉงหรือกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญตำแหน่งตกเรือนวินาศเนี่ยมันอาจจะแปลว่าอาจจะมีเรื่องของเคราะห์เรื่องของการเจ็บป่วยหรืออาจจะมี ความรู้สึกเบื่อๆนะครับแล้วก็ไม่อยากจะ active action อะไรขึ้นมา ในสภาพของคุณยังเป็นแบบนี้อยู่อย่างน้อยไปจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนหน้าหรือกลางเดือนสิงหาเลยทีเดียวฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้คือนิ่งแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงหรือทำอะไรที่เรายังไม่เชี่ยวชาญไม่รู้เพราะว่าบางคนอาจจะลงทุนอาจจะทำโน่นทำนี่ไปอาจจะเสียเงินเสียทองมากมายเกินไปมันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในเมื่อดาวประจำตัวของคุณไม่ดีจะทำอะไรมันก็ไม่ดีด้วยและก็โดยเฉพาะใน เรื่องของการเงินเพราะว่าตำแหน่งของดาวพุธหรือดาวการเงินเนี่ยมันตกเรือนวินาศด้วยเช่นกันฉะนั้นความเป็นวินาศเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องดีแปลว่าคุณอาจจะได้เงินมาจากเรื่องที่คุณทำเรื่องไว้อยู่เช่นอาจจะกู้แบงก์กู้สินเชื่อกู้ธนาคารกู้ในทุนอันนี้มันเป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณ แต่ถ้าไม่ได้ทำเกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านนี้ก็ต้องตีโจทย์เสียเอาไว้เลยว่าโอกาสที่การเงินเราจะมีเรื่องจ่ายเรื่องเสียไปมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับฉะนั้นช่วงนี้ทั้งตัวเองแล้วก็เรื่องของการเงินยังไม่ดีนะเพราะว่าตกเรือนเสียด้วยกันเลยฉะนั้นก็ต้องอดทนรอนะครับหลังจากเข้าสู่ในช่วงประมาณ ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปผมว่ามันน่าจะดีกว่าในช่วงระยะเวลานี้ตอนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนจะติดขัดหรือการเงินจะไม่ค่อยดีนักสภาพคล่องอาจจะไม่ค่อยมีในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบริหารในเรื่องของการเงินหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าคุณไม่บริหารหรือไม่รู้ในเรื่องของการใช้จ่ายล่วงหน้าบางทีพอถึงเวลาแล้วอาจจะติดขัดหรืออาจจะต้องติดปัญหาถึงเวลานั้นมันอาจจะกลายเป็นว่าเราอาจจะร้อนรนแล้วก็เกิดความเครียดเกิดความกังวลใจซึ่งถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ก็ต้องระมัดระวังเลยว่าการเงินของคุณอาจจะมีเรื่องเสียหายหรืออาจจะหมุนไม่ทันอาจจะมีเรื่องจ่ายเยอะในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ผมเข้าใจนะครับว่าในเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราตอนนี้ทั้งปัญหาการเมืองทั้งปัญหาโรคระบาดแล้วก็ปัญหาอีกอะไรอีกหลายๆอย่างช่วงน็อกดาวน์หรือช่วงที่ต้อง work from home เนี่ยอะไรทุกอย่างมันไม่ค่อยเป็นใจหรืออะไรทุกอย่างมันยังไม่เข้าที่เข้าทางฉะนั้นในเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้เราติดขัดหรือช็อตหรืออาจจะหมุนไม่ทันก็ต้องพยายามนะครับเข้าใจในบริบทในพื้นฐานดวงชะตาของเราตอนนี้ให้ดีนะครับใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผลและถ้ามันเข้าสู่ในช่วงเดือนหน้าหรือเดือนสิงหาไปแล้วปัญหาเรื่องการเงินน่าจะดีขึ้นหรืออย่างน้อยก็ยังพอที่จะหมุนได้แต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีนักก็ต้องพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามบริหารให้เหมาะสมในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการงานคือตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับแต่ดาวศุกร์ตอนนี้โคจรตกในเรือนของลัคนาราศีสิงห์ของคุณก็ถือว่าเรื่องของการงานไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่หรือทำงานกินเงินเดือนอยู่ช่วงนี้งานของคุณยังโอเคอยู่แต่เผอิญว่าในเรือนกรรมะหรือว่าในเรือนการงานของคุณเนี่ยยังมีตำแหน่งของดาวพระราหูเข้ามาโคจรอยู่มันอาจจะดูวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานหรือเนื้องานของคุณอาจจะต้อง outdoor มากกว่าต้อง active action มากกว่า ในคนระดับเดียวกันหรือในองค์กรเดียวกันคุณอาจจะต้องกระตือรือร้นและขวนขวายมากขึ้นกว่าเดิมแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับการทำงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังถือว่าไปได้ดีไปได้สวยอยู่นะครับยังมีงานทำอยู่หรือว่ายังไม่ต้องตกงานหรือจะต้องหางานใหม่แต่ถ้าคุณ เกิดตกงานหรือเกิดลาออกจากงานกระทันหันในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาผมมั่นใจว่าในช่วงระยะเวลานี้ดวงของคุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้ามีงานใหม่แล้วก็พยายามอดทน และก็ต่อสู้กับมันไปเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ผมเชื่อว่าคนที่ตกงานและได้งานทำเนี่ยควรจะกอดงานเอาไว้แน่นๆเลยเพราะไม่ได้หมายความว่างานของคุณจะหาใหม่ได้ทันท่วงทีนะครับเพราะช่วงนี้เกิดวิกฤตกับบ้านกับเมืองไปหมดฉะนั้นการจะทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือหางานไม่ใช่เรื่องง่ายฉะนั้นถ้ามีงานทำกอดงานไว้แน่นๆเลยทีเดียวก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำอาชีพอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ต้องบอกเลยว่างานของคุณมีเข้ามาหลายช่องทางเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นงานเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็มีโอกาสที่จะเข้ามามันอยู่ที่ว่าคุณจะทำงานในแต่ละงานชิ้นนั้นได้อย่างเสร็จได้อย่างทันท่วงทีหรือเปล่าถ้าคุณสามารถที่จะบริหารและก็ทำงานได้อย่างทันท่วงทีก็คิดว่างานของคุณก็น่าจะจัดสรรให้เสร็จสิ้นได้การงานของคุณก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับผมว่าตอนนี้มีงานอะไรเข้ามาหรือจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่าตอนนี้ทำเถอะผมว่ามันไม่ได้เป็นช่วงที่เราต้องเลือกงานตอนนี้มีงานอะไรเข้ามาถ้าทำได้จะได้รายได้มากหรือรายได้น้อยก็ควรจะทำมันผมว่ามันน่าจะทำให้เราสามารถก้าวผ่านปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับจึงขอสรุปว่าในช่วงนี้ดวงการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภตำแหน่งของดาวโชคลาภคือดาวพุธนะครับแต่ดาวพุธเนี่ย ตอนนี้ตกเรือน วินาศอยู่ก็เลยไม่ค่อยจะดีนักในเรื่องของการเสี่ยงฉะนั้นถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผมว่าตอนนี้คุณเบรกไว้ก่อนนะครับหรือเพลาๆไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าในเมื่อตำแหน่งของดาวโชคลาภไม่ดีถึงแม้จะเกาะกับดาวประจำตัวก็เถอะแต่ผมว่ามันน่าจะ ไปทางด้านอื่นมากกว่า โชคลาภอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยง แต่โชคลาภอาจจะหมายถึงในเรื่องของการกู้ สินเชื่อกู้แบงก์กู้ธนาคาร หรือกู้ไฟแนนซ์ต่างๆ หรือถ้าเรามีทรัพย์เนี่ยเราเอาทรัพย์เนี่ยไปวางนะครับค้ำประกันแล้วเราได้เงินมาก้อนหนึ่งเอามาหมุนเอามาใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของธุรกิจกิจการเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่โอเค หรือเรื่องดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโชคลาภอาจจะไม่ จะได้มาจากช่องทางอื่นๆ มากกว่าในเรื่องของการเสี่ยงอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ถ้าตอนนี้คุณเพิ่งแต่งงานมีครอบครัว หรืออยากจะมีบุตรมีลูกมั่นใจว่าโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกในช่วงระยะเวลานี้ เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพฤหัสเล็งลัคนาของคุณ การเล็งกันก็แปลว่าโอกาสที่คุณจะมีบุตรมีลูก หรือจะมีทายาทที่จะเกิดขึ้นใหม่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี แล้วก็เป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณ ฉะนั้นถ้าคิดมีโอกาสที่จะสำเร็จได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิแอสโต3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ